มาตามคำเรียกร้องแล้วนะครับพี่ๆครับสำหรับคันจากค่ายซาแกนนะครับ ในปี 2024 นะครับก็สินค้าเข้ามา 4 รุ่นในรอบนี้นะครับตามที่พี่ๆสอบถามกันเข้ามานั่นคือคัน Offshore Shooter นะครับที่ความยาว 7 ฟุต แล้วก็ 7 ฟุต 6 PE4 นะครับเข้ามาแล้ว แล้วก็จะเป็นตัว SM Shooter ก็เข้ามาแล้ว รวมทั้ง คัน base ตัว Slow Pitch ตัวนี้เป็น weight 13 คัน base ก็เข้ามาแล้ว นี่คือโมเดลใหม่ในปี 2024 นะครับ จากรุ่น Offshore Shooter แล้วก็ SM Shooter ปรับเปลี่ยนโฉมใหม่ คันน้ำหนักเบาขึ้น Power Lift ที่ดีขึ้น การ wrap ด้วย X-Cord นะครับ ที่ใช้กาไฟ คุณภาพดีมากยิ่งขึ้น น้ำหนักคันเบาขึ้น Power Lift ดีขึ้น คันสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด 4 รุ่นนะครับ อย่างที่ได้บอกไป วันนี้สินค้าเข้ามาแล้วอยู่ด้านหลังเพียบเลย พี่ๆนะครับ สายงานทะเลอ่าวไทย อันดามันแนวในนะครับ ภาคใต้ใช้ได้หมดเลยนะครับ เกาะกะนครศรีนะครับ รวมทั้งสมุยภูเก็ตนะครับ ใช้ได้หมดเลยนะครับสำหรับคันจากค่าย ZEN ZAGAN เป็นคันที่ขายดีมากนะครับ มีเท่าไหร่นะครับ ก็ขายหมดนะครับ เอามาเติมให้ตลอดนะครับ มาดูกันนะครับที่รุ่นแรกนั่นคือตัว SM Shooter ในความยาว 7 ฟุต 3 PE 2.5 แม็กเหยื่อ 50 กรัม สวยมากนะครับ ตัวนี้นี่นะครับ SM Shooter คันกาไฟ wrap ด้วย X Cord นะครับ ตัวนี้ด้วยกาไฟ 40 ตันนะครับ คันเบา คันตึง คันเหนียว Power Lift ดีมาก ในซีรีส์พวกนี้จะเป็นคัน cast นะครับ ในซีรีส์พวกนี้จะเป็นคัน cast ก่อนหน้านี้จะเป็นคัน jig ไม่ว่าจะเป็นตัวดอฟริกนะครับ หรือว่าตัวไทชิ cast jig อินซีนะครับ แต่ตัวนี้เป็นคัน cast คือคันตีนะครับ ข้างเกาะนะครับ หรือว่าตีบนเรือนะครับ ที่มีพื้นที่ที่แคบๆ คันเบามากสำหรับคัน SM Shooter น้ำหนักคัน 165 กรัมเท่านั้นเอง นี่นะครับ ด้ามโฟมเต็ม คันบาง slim ตัวนี้ PE 2.5 แม็กเหยื่อ 50 กรัม ตีพวกดูโอ 130 นะครับ หรือว่าจะเป็นเหยื่อพวกเหยื่อ jig ก็ยังได้นะครับ cast jig ก็ได้นะครับสำหรับตัวนี้ก็เลือกใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหยื่อปลั๊กก็ได้นะครับ ที่พวก cast อินซี cast ปลั๊กอินซีนะครับ เหยื่อพวก 30 กรัม หรือว่า 50 กรัม ซึ่งออกแบบมาให้ใช้งานตรงรุ่นอยู่แล้วสำหรับตัวเหยื่อกับคันนะครับ ตัวนี้ SM Shooter ลวดลายนะครับ ตัวนี้จะเป็นด้ายดิ้นเนี่ย ในช่วง ท้ายๆของโคนตรงโลโก้เนี่ยจะพันด้ายดิ้นเป็นธงชาติไทยเลยนะครับ แดงขาวน้ำเงิน อันนี้เป็นเรียกได้ว่าเป็นความร่วมมือนะครับ ระหว่าง บริษัทนะครับที่ตั้งใจจะทำออกมาให้ดูสวยงาม แล้วก็ ทำออกมาให้รู้ว่าเป็นงานของคนไทยนะครับ ตัว SM Shooter ตัวนี้ นะครับ ลวดลายสวยงามไกด์เป็น 3 ขา ฟูจิอัลคาไนท์ นะครับพี่ๆตัวนี้7ฟุต3จะมีไกด์ด้วยกันทั้งหมดกี่ตัวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ1นะครับ2 3 4 5 6 7 ตัวรวม top นะครับ รวม top มีไกด์ด้วยกันทั้งหมด 7 ตัวฟูจิอัลคาไนท์ คันต่อโคนสวยๆแบบนี้นะครับ ตัวโคนนะครับพี่ๆนี่นะครับสวยมากด้ามโฟม EVA แล้วก็ปัด shape นะครับ ดูสวยงาม resist ฟูจิ มีแหวนรอง กัน resist คายด้วย นี่นะครับ มีแหวนรองมาให้ด้วย ช่วยเสริมล็อกตัว resist นะครับ ตัวรอกให้แน่นกระชับมากยิ่งขึ้น การประกบคู่ กับ คันและรอกก็น่าจะอยู่ประมาณสักเบอร์ C 3000 HG นะครับ หรือว่าเบอร์ 4000 นะครับ ต่ำๆน้องๆเนี่ยนะครับ น่าจะอยู่ 2,500 นะครับ ใส่สาย PE 2 กับเกมที่ไม่ใหญ่มากเราก็ใช้ได้นะครับ แต่แนะนำก็ C 3000 นะครับ คันสวยมากสำหรับตัว SM Shooter นะครับ ตัวนี้ในรุ่นแรก7ฟุต3 PE 2.5 นะครับ แม็กเหยื่อที่ 50 กรัม รุ่นแรกนะครับ รุ่นต่อมาจะเป็น Offshore Shooter PE 4 จะมี 2 ความยาวนั่นคือ 7 ฟุต แล้วก็ 7 ฟุต 6 ซึ่ง ในรุ่นนี้นะครับ ถ้าให้เป็นตัวเก่าเนี่ยนะครับ เอามาใช้งานสวายกันเยอะมาก จากที่ตี๋น้อยได้ทำคลิปวิดีโอนะครับ ได้ใช้งานในการตีสวาย ซึ่งพี่ๆหลาย ๆ ท่านนะครับ น่าจะได้เห็นนะครับ จากคลิปวิดีโอที่ตี๋น้อยได้เอาไปใช้นะครับ เพราะว่า คัน7ฟุต6เนี่ยนะครับ ที่ขายอยู่ก็ขายได้ทั้งน้ำจืด แล้วก็น้ำเค็มในงานสวายแข่ง แล้วก็ถ้าเป็นงานน้ำเค็มเนี่ยก็ไปตีพวกหลักแก๊สนะครับ ตีเหยื่อจิก 80 กรัม 100 กรัมนะครับ พวกกระมงชายไฟสำหรับตัวคัน Offshore Shooter 7ฟุต6 PE 4 นี่นะครับ ก็ เป็นคัน7ฟุต6นะครับ ตัวนี้ Sagan Offshore Shooter ที่ถืออยู่นี้เป็น7ฟุตนะครับ นี่ 7 ฟุต สวยมากนะครับ เป็นดำ นะครับ ผสมสีกรม นี่นะครับ Extreme June นะครับนี่ Offshore Shooter ขนาด 7 ฟุตนะครับ PE4 แม็กเหยื่อ 80 กรัมนะครับ เริ่มต้นก็ตั้งแต่ 30 จนถึง 80 กรัมนะครับ ตีเหยื่อปาร์กเหยื่อ jig เหยื่อผิวน้ำนะครับ ใช้ได้นะครับสำหรับตัว 7 ฟุต ตัวนี้นะครับ ไกด์ฟูจิอาคาไน เหมือนเดิม นะครับพี่ๆ7ฟุตมีไกด์ด้วยกันทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 ตัวรวม top นะครับ ตัวนี้ 7 ตัวรวม top กาไฟนะครับ แล้วก็ wrap ด้วยนะครับ ด้วยกาไฟขนาด 40 ตัน เหนียวนะครับ ดีไซน์ใหม่ อันนี้เป็นรุ่นแรกนะครับ ต่อมาจะเป็นตัว 7 ฟุต 6 นะครับ 7 ฟุต 6 ตัว 7 ฟุตและ 7 ฟุต 6 เนี่ยนะครับ ก็ พี่ๆเลือกใช้นะครับ ชอบยาวชอบสั้น นะครับ ก็เลือกใช้ได้เลยนะครับ นี่ อันนี้เป็น 7 ฟุต 6 นะครับ นี่นะครับ 7 ฟุต 6 สวยมาก นะครับ ตัวนี้ด้ามลำโคนจะดู ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ กับเกมที่มันนะครับ อาจจะต้องตีทำระยะออกแรงนะครับ ด้ามจะใหญ่ขึ้นมานิดนึง resist ฟูจิไกด์ฟูจิเหมือนเดิม แล้วก็จะ ในรุ่นนี้ของฟูจิเนี่ยนะครับ ก็จะมี ตัวคล้ายๆแหวนเหมือนกันนะครับ ลอง resist นะครับ เพิ่มความแน่น ของ resist เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่นะครับ ไกด์ฟูจิคาไนถ้าเป็น7ฟุต 6 มีไกด์ด้วยกันทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 ตัว รวม top นะครับ 8 ตัวรวม top ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวตี๋น้อยนะครับ ทั้งตัว7ฟุต 6 Offshore Shooter รวมทั้งตัว SM Shooter 7ฟุต 3 เดี๋ยวเอาไปทำคลิป ตกสวาย ตกปลากระโฮงัดถึง Power Lift ของ Action ให้พี่ๆได้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวจะมีในคลิปวิดีโอต่อไป เพราะว่าเรามีคัน test มาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูว่า พลังในการงัดนะครับ ที่ใช้งานเนี่ยของจริงเป็นยังไงนะครับ SM Shooter 7ฟุต 3 PE 2.5 นะครับ กับตัว Offshore Shooter 7ฟุต 6 นะครับ ก็อันนี้เป็น 3 รุ่นในงาน cast นะครับ งาน cast มาดูคัน ซาแกน slow pitch ปกติเนี่ยจะมี 13 แล้วก็ 24 นะครับ แต่ที่เป็นยอดนิยมเนี่ย จะเป็น 13 ใช้ทั้งอ่าวไทยแล้วก็อันดามันเลยทีเดียวสำหรับคันใน weight นี้จะเป็น weight ที่ขายดีหน่อยนะครับ ซองแดงนะครับ ถ้าเป็นตัว slow pitch นี่นะครับ ดีไซน์คันตัวนี้สวยและเบามากนะครับสำหรับคัน Slow Pitch ตัวนี้ นี่นะครับ ไกด์นะครับจะเป็นลักษณะ ไกด์วนนะครับไกด์จะเป็นลักษณะไกด์วน นะครับไม่รู้กล้องจะได้เห็นหรือเปล่านะครับ นี่นะครับไกด์ลักษณะจะเป็นไกด์วน นะครับแล้วก็จะเฉียง แล้วก็จะเฉียง นะครับแล้วก็จะเฉียง แล้วก็จะตกลงไป นี่นะครับ ลักษณะจะเป็นไกด์ เรียกได้ว่าเป็นไกด์วนละกันสำหรับคัน Slow Pitch ใน weight ที่ถืออยู่เนี่ยจะเป็น weight 1-3 ก็คือ 10 ถึง 30 ปอนด์นะครับ ตัวนี้ max เหยื่อเนี่ยอยู่ที่ 100 กรัม เป็นความยาว 6 ฟุต 6 นะครับ ท่อนเดียว นะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ PE 1 ถึง PE 3 นะครับ ตัวนี้ในชื่อรุ่น Slow Pitch นะครับคันเป็นคันท่อนเดียวนะครับในรุ่นนี้สวยมาก โทนสีดำแดงนะครับพี่ๆ ตัวนี้สีดำแดง resist ฟูจิไกด์ฟูจิ นะครับ ด้ามเป็นโฟม EVA นะครับ wrap ด้วย X-Cord เนื้อ blank ทั้งเส้นเลยนะครับพี่ๆ น้ำหนักคันเบามาก ตัวนี้หนักเพียง 119 กรัมเท่านั้นเองสำหรับคัน Slow Pitch ใน weight 13 bait casting นะครับ 119 กรัม ถือแบบเบาๆเลยนะครับพี่ๆอ่าวไทยนะครับสบายๆเลยนะครับ weight ยอดนิยมอยู่แล้วนะครับใน weight นี้แค่ jig อินซียังได้เลยนะครับหรือว่าลงไปทางภาคใต้อ่าวไทยตอนล่างนะครับก็สามารถใช้ได้สำหรับคันใน weight นี้นะครับ ก็ เป็นคันทั้ง 4 รุ่นในปี 2024 ในซีรีส์ซาแกนนะครับที่ เข้ามาแล้วนะครับตั้งแต่ต้นปีเลยก็เอามารีวิวแนะนำให้กับพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน พี่ๆที่สนใจนะครับก็ทักทายเข้ามาสอบถามได้นะครับสำหรับคันทั้ง 4 รุ่นนี้ รวมทั้งคันอื่นๆที่รีวิวไป ไม่ว่าจะเป็นพวกดอกฟริก ไทชิ ตัว ชอแคส7782 ก็ยังมีนะ PE 5 ยังมีขายอยู่นะครับรวมทั้ง 3 รุ่นนี้นะครับ Offshore Shooter 7 ฟุต 7 ฟุต 6 SM Shooter 7 ฟุต 3 รวมทั้ง Slow Pitch 6 ฟุต 6 PE 13 ครบให้พี่ๆได้เลือกนะครับ งานทะเลนะครับแล้วก็บางรุ่นเนี่ยเอาไปตีสวายแข่งงานน้ำจืดก็ยังใช้ได้วันนี้เอามารีวิวกันประมาณนี้เดี๋ยวคลิปวิดีโอการอัดปลางัดปลา จะเอามาให้ดูอีกครั้งหนึ่งประมาณนี้นะครับพี่ๆครับ